ขอพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูล เบิกผู้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้แก่ กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านทุ่งรวงทอง จังหวัดกำแพงเพชร นายเดชพโยม
กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านทุ่งรวงทอง จังหวัดกำแพงเพชร คือตัวอย่างที่น่าชื่นชมของพี่น้องชาวนากลุ่มหนึ่งที่ร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อสร้างสรรค์ผลงาน คือเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพจนได้รับการยอมรับในระดับประเทศ
การทำงานส่วนรวมต้องมีใจก่อนนะฮะไม่มีใจทำไม่ได้ สมัยนี้มันต้องการลดต้นทุนนะครับขี้หมูอัดเม็ดเนี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณสักหกสิบโลก็ประมาณ สามสี่ร้อย ต่อไร่นะครับถ้าใช้สารเคมีเนี่ยก็ไร่หนึ่งก็ลูกหนึ่งลูกหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อยไปละ ผลผลิตก็ได้เท่าๆกันนะฮะ บางท่านก็กระจายฟางเอาแล้วหมักฟางนะฮะเพื่อเอาปุ๋ยในฟางนะฮะ ก็ได้ผลดีฮะ
กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านทุ่งรวงทองให้ความสำคัญกับการลดต้นทุนการผลิตในหลายๆด้าน โดยได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวและหน่วยงานต่างๆ นอกจากนั้นสมาชิกของกลุ่มยังได้มีการประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์เครื่องมือและวิธีการใหม่ๆในการทำนาอีกด้วย
ไอ้ตัวนี้ตัวตีฟางหรือตัวกระจายฟางครับ หน้าฝนฟางมันเยอะ มันปั่นหรือเราไถไถไม่ได้ทีนี้ผมก็กระจายฟางให้มันบาง สร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมากระจายฟางให้บางแล้วก็ไถได้ ฟางเนี่ยถ้าเราตีได้มันก็เป็นผลประโยชน์เป็นปุ๋ยในนาเราได้อีกครับ
เมื่อก่อนก็ ใช้ยาฆ่าแมลงก็เป็นสารที่ ต้องห้ามทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ได้ใช้ละนะครับก็หันมามาใช้ตัวนี้แทน สารที่เราผลิตเองเนี่ยเมื่อมันใช้ได้เหมือนกัน ก็ไม่ต้องควักต้นทุนนะฮะ
นอกจากการลดต้นทุนแล้ว หัวใจสำคัญของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว คือการควบคุมคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ผลผลิตให้ดีที่สุด ทั้งการกำจัดวัชพืช การคัดพันธุ์ปน และการตรวจสอบแปลงนา
ทางกลุ่มก็ได้ตั้งกรรมการไว้ห้าท่านนะฮะให้ช่วยตรวจแปลง มีค่าตรวจแปลงให้ก็คือจะเก็บจากสมาชิกไร่ละสิบบาทเป็นเงินที่จะให้คนตรวจแปลงนะฮะ ถ้าทำ สองพัน ไร่ก็ประมาณ สองหมื่น บาท แต่คนที่ตรวจเขาไม่เอานะฮะเขายกให้กลุ่มหมด
สมัยเนี้ยเกษตรกรรายเดี่ยวเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ แต่ถ้าเรารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยเขาก็ช่วยเป็นกลุ่มได้ทางการเขาก็มาสอนเราว่าการใส่ปุ๋ยยังไงเป็นโรคยังไงอะไรเขาก็บอกให้เราพอมีโครงการนาแปลงใหญ่เขาก็มาเล็งเห็นว่ากลุ่มของเรามีศักยภาพเขาก็จะมองจุดเราก่อน
รถเกี่ยวได้มาจากกรมการข้าวครับ แล้วก็เครื่องมือพวกอัดฟางได้มาจากเกษตรครับ ทีนี้ประกวดกลุ่มได้ที่สองเขาเลยมอบมาให้ครับ
การรวมกลุ่มของเกษตรกรมีความสำคัญมาก เพราะนอกจากจะทำให้เกิดความเข้มแข็งแล้ว ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ในหลายด้าน เช่น ปัจจัยการผลิต เครื่องจักรกลการเกษตร รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้เพื่อเพิ่มผลผลิตลดต้นทุน การทำบัญชีต้นทุนก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะช่วยให้เกษตรกรประสบความสำเร็จดังเช่นกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านทุ่งรวงทอง
ตั้งแต่ที่เราพยายามส่งเสริมให้เกษตรกรทำบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพนะครับ อย่างแรกก็คือสามารถที่จะเปรียบเทียบได้เลยว่าไหนมันเป็นตัวที่จะลดต้นทุนได้ชัดเจนนะครับ อย่างเช่นการผสมปุ๋ยใช้เอง การไม่เผาตอซังฟางข้าวใน สองสาม ปีที่เราทำกันมาเห็นผลชัดเจนนะครับ ว่ามันลดต้นทุนได้จริง นะครับ แล้วก็การใช้สารชีวพันธุ์ บางรายที่เปิดใจพร้อมที่จะใช้สารชีวพันธุ์เนี่ยเขาบอกได้เลยนะครับ ว่าต้นทุนมันลดลงจริงๆนะครับ แล้วก็สุขภาพเขาก็ดีขึ้น มันก็มีอยู่ สามสี่ เรื่องนะครับที่สำคัญอย่างเช่นการใช้เมล็ดพันธุ์ที่มากเกินไป การใช้เมล็ดพันธุ์ไร่ละ สามสิบสี่สิบ กิโลนะครับ มันมากเกินไป มันต้องใช้ปุ๋ยเคมีเยอะขึ้น ใช้สารกำจัดศัตรูพืชเยอะขึ้นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าต้นทุนเราจะเพิ่มขึ้น ถ้าเราลองทำบัญชีแล้วเปรียบเทียบนะ ถ้ายังลดอัตราการใช้เมล็ดพันธุ์จาก สามสิบ กิโลเหลือ ยี่สิบ ยี่สิบห้า กิโลอย่างที่ทางราชการแนะนำไม่ได้นะ เราทำบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพได้เลยฮะ แล้วก็เก็บข้อมูล อีกตัวหนึ่งที่เป็นต้นทุนสำคัญก็คือการที่เราใช้ปุ๋ยเคมีในอัตราที่เยอะเกินไปนะครับ แล้วเราซื้อเขาทั้งหมดส่งผลให้ต้นทุนเราเพิ่มขึ้น พอข้าวที่ปลูกด้วยอัตราเมล็ดพันธุ์ที่สูง ใช้ปุ๋ยเคมีที่เยอะเรื่องโรคและแมลงอ่ะมันก็ต้องตามมาเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ถ้าเราตัด สามสี่ ปัจจัยนี่ลดอัตราการใช้เมล็ดพันธุ์ลง ลดปุ๋ยมาใช้เป็นปุ๋ยผสมเองนะครับ แล้วก็สารกำจัดแมลงเราใช้ให้น้อยลงนิดนึงนะครับแล้วเราจะทำใจได้ว่าหลายๆเรื่องเนี่ยเราสามารถลดได้ตัวเองได้ครับ ไม่ต้องรอให้ทางราชการช่วยเหลือครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพคือปัจจัยการผลิตที่สำคัญที่สุดของชาวนา ไม่ว่าจะเพื่อการผลิตเมล็ดพันธุ์จำหน่ายหรือการทำนาทั่วไป
กลุ่มทุ่งรวงทองเนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์ดีมาตลอด การใช้เมล็ดพันธุ์ดีเนี่ยผลผลิตเขาก็จะดี การจัดการเขาก็จะน้อยลง เช่นข้าวพันธุ์ปนข้าวแดงเงี้ยค่ะ การจัดการก็จะน้อยลงไปด้วย
เขาเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ให้กับศูนย์นะคะ แล้วก็มีความเป็นกันเองที่สุดเลย ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการต่างๆ ของกรมการข้าว หรือว่าจะเป็นของหน่วยงานต่างๆ กลุ่มนี้ก็จะให้ความร่วมมือสนับสนุนในทุกๆด้านค่ะ พื้นที่ทั้งหมดที่เนี่ยสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ตันต่อปี แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นนาปักดำทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เรื่องของคุณภาพก็จะเป็นตัวการันตีให้ที่นี่ได้ว่าถ้าเมล็ดพันธุ์ที่ดีก็ต้องมาจากทุ่งรวงทองเท่านั้นค่ะ
ด้วยความร่วมแรงร่วมใจเสียสละเพื่อการทำงานส่วนรวม สามารถลดต้นทุน พัฒนาคุณภาพผลผลิต จนเป็นที่ยอมรับในระดับสูงสุดของประเทศ วันนี้กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านทุ่งรวงทอง จังหวัดกำแพงเพชร ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อสร้างผลผลิตที่ดีมีคุณภาพให้กับพี่น้องชาวนาไทยต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง